เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนคนไอทีที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบปะ พูดคุยกันอีก อีกวาระหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่จะมาพูดคุยก็คงจะเป็นเรื่องเดิมๆแต่ในมุมมองใหม่ ซึ่งเป็นมุมมองของวิถีธรรม หลายคนอาจจะสงสัยว่า เออ หลวงปู่สอนชาวบ้านเขาว่าให้รู้จักวางรู้จักปรง รู้จักมองทุกสิ่งให้เป็นของว่างรู้จักที่จะ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ทำไมถึง ได้ไปทำเรื่องให้มันลุกลามบานปลายใหญ่โตหรือว่าวุ่นวายมากมายเยอะแยะ เอ่อท่านที่รักทั้งหลายต้องแยกกันให้ออกระหว่างสมมุติ แล้วก็ปรมัตถ์ ถ้าเรายังเข้าใจว่าเรายังอยู่ในโลกสมมุติเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือต้องบริหารสมมุติให้เหมาะสมเหมือนดังบทสโลกที่หลวงปู่เขียนไว้ว่า รู้จักสมมุติใช้สมมุติได้ประโยชน์จากสมมุติก็ให้ประโยชน์กับสมมุติ ขั้นตอนที่หลวงปู่กำลังทำอยู่นี่ก็คือขั้นตอนในการที่กำลังจะให้ประโยชน์แก่สมมุติ สมมุติอะไรก็ ในพระวินัยว่าโดยสัปปานวรรค ถ้าจะจำไม่ผิดนะ มีบอกไว้ชัดเอาขออภัยสหธรรมิกวรรคเนี่ย มีบอกไว้ชัดว่าภิกษุผู้ไม่เอื้อเฟื้อต่อพระธรรมวินัยต้องอาบัติปาจิตตีย์ คำว่าไม่เอื้อเฟื้อก็คือเห็นว่า พระธรรมวินัยโดนละเมิดโดนก้าวก่ายโดนทำร้ายทำลายหรือทำให้เสียหาย แล้วเราทำนิ่งเฉยไม่ใส่ใจไม่สนใจ ก็ถือว่าเราเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงปรับอาบัติไว้ว่าเป็นอาบัติปาจิตตีย์แล้วเราเห็นอยู่กี่วันเห็นอยู่กี่เดือนเห็นอยู่กี่ปีเห็นอยู่กี่นาทีก็เป็นอาบัติอยู่อย่างนี้สุมหัวอยู่ไม่จบ เหล่านี้เราเป็นเป็นสมมุติที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้จักใช้สมมุติถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นสมมุติแล้วก็ปฏิเสธสมมุติทั้งหมดอย่างนั้นพระศีลเรื่องศีลเรื่องวินัยเรื่องธรรมเรื่องทานมันก็เป็นสมมุติทั้งนั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยอยู่เฉยๆถ้าอย่างนี้ก็กลายเป็นคนที่ สันหลังยาวมากไปหรือเปล่า มันจะกลายเป็นคนที่ สันดานดิบไปหรือเปล่าหรือว่าเห็นแก่ตัวเอาแต่ประโยชน์ตนแล้วไม่สนใจประโยชน์คนอื่นหรือเปล่าหรือไม่ก็ถ้าเราจะมองว่ามองให้ทุกอย่างมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีตัวตนเป็นของว่างเป็นธุลีดินเป็นผุยผง ตัวกูของกูไม่มีทุกอย่างเป็นสมมุติทั้งหมด ถ้ามองอย่างนี้มันก็ต้อง ต้องต้องมองด้วยวิถีแห่ง แห่งปัญญา ต้องมองด้วยวิถีแห่งสติสัมปชัญญะ ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะเนี่ยจะรู้เห็นตามความเป็นจริงอยู่เนืองนิด แล้วก็จะเข้าใจแต่ถามว่าเมื่อมีสติสัมปชัญญะรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วต้อง ต้องทำอะไรไหมต้องไม่สนใจอะไรเลยหรือไม่ใส่ใจอะไรเลยไม่ให้อะไรเลยไม่วิเคราะห์อะไรเลยไม่ตรึกในอะไรเลย ไม่กระทำอะไรเลยนะไม่ใช่ถ้าจะใช่ก็คงไม่มีว่าพระสารีบุตรพระปุณณมันตนีหรือแม้กระทั่งพระโมคคัลลาพระ พระกัจจายนะท่านคงไม่ต้องทำอะไรพระมหากัจจายนะหรือว่าสมัยนั้นพระกัสสปะเถระเจ้า ที่เป็นปฐมสังคายนาที่เริ่มปฐมสังคายนาท่านก็คงไม่ต้องทำอะไรเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ เพราะว่ามองทุกอย่างให้มันเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แต่หลวงปู่กำลังจะบอกอะไรกำลังจะพูดว่าสิ่งที่หลวงปู่ทำเนี่ยมันเข้าลักษณะสังคายนาน้อยๆของบุคคลผู้มาอาศัยพระธรรมวินัย กำลังปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้สะอาด ถ้าเราจะถือว่าเออเป็นพระไม่รู้จักปลงไม่รู้จัก มองโลกให้มันเป็นของว่างไม่รู้จักว่าทุกคนมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมปล่อยมันไปไอ้มองอย่างนี้ก็คือมองแบบไม่มีพละกำลัง มองแบบไม่รับผิดชอบหรือมองแบบเอาตัวรอดหรือมองแบบชนิดที่ไม่อยากยุ่งไม่อยากสนใจเอาตัวเองดีเข้าไว้ก็พอแล้วล่ะ แต่วิถีของโพธิญาณที่หลวงปู่กระทำเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้ถ้ามองอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่ที่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต วิถีแห่งพระโพธิญาณต้องมองโลกอย่างเป็นผู้ที่เข้าใจสมมุติรู้จักสมมุติให้ประโยชน์กับสมมุติได้ประโยชน์จากสมมุติ แล้วก็รู้จักเข้าใจสมมุติแล้วต้องท้ายที่สุดแล้วจึงจะไม่ยึดยึดติดในสิ่งที่เป็นสมมุติ ดังนั้น หลวงปู่กำลังทำอะไรอยู่ในสังคมปัจจุบันก็กำลังทำสังคายนาน้อยๆกำจัดเหลือบ ยุงริ้นไรหรือว่าไอ้ตัวเพี้ยตัวทากที่มาดูดน้ำเลี้ยงของพระพุทธศาสนากำลังกระทำอยู่แต่ทีนี้พอพอกำลังกระทำอยู่เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของกระบวนการ ของพวกเหลือบพวกยุงพวกลิ้นพวกไรพวกทากหรือพวกเลือด ที่เกาะกินน้ำเลี้ยงของพระศาสนานี้เนี่ยรวมหัวรวมตัวกันที่จะปกป้องตัวเองไม่ใช่ปกป้องธรรมวินัยไม่ใช่ปกป้องศาสนา เพื่อจะให้ตัวรอดแล้วก็ทำลายสิ่งที่ตรงกันข้ามเป็นผู้ที่อยู่ตรงกันข้ามเพื่อจะให้สถานภาพของความมั่นคงทางสังคมมันหมดไปมันหายไป เออมันก็เข้าใจได้ว่านี่คือกระบวนการที่เขาจะต้องเอาตัวรอดพวกเขาจะต้องหาวิธีเอาตัวรอดถ้าว่ากันจริงๆแล้วเวลานี้เนี่ย หลวงปู่เหมือนกับต้องต่อสู้โดดเดี่ยวโดเดโด เดียวดายอะไรก็แล้วแต่เถอะ เพราะว่าหลวงปู่ไม่ได้สู้กับคนคนเดียวอย่างที่กล่าวแล้วมันต้องสู้กับทั้งอำนาจการเมืองอำนาจคณะสงฆ์ อำนาจคณะสงฆ์ที่อยุติธรรม ซึ่งมีตั้งแต่ระดับบุคคลบางกลุ่มที่อยู่ในมหาเถรสมาคมลงมาจนถึงเจ้าคณะปกครองระดับล่าง แล้วพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ หลายรูปก็มีแผลอยู่ในตัวเองและเป็นแผลที่ไม่อยากให้ใครมาเปิดเผยแล้วก็เกาะกินตัวเองให้เป็นสนิมขุมแล้วก็พยายามจะใช้กฎหมายอำนาจที่ตัวเองมีตามกฎหมายมาปกป้องตัวเองแต่ไม่ได้ปกป้องพระธรรมวินัย ดังนั้น ถามถามว่าทำไมหลวงปู่ต้องทำได้มากทำมากขนาดนี้เนี่ย ก็อย่างที่พวกเราทราบกันว่าในแผ่นดินนี้ถ้าหลวงปู่ไม่ทำก็ไม่ไม่มีใครกล้าที่จะทำแล้วถ้า ถ้ากล้าแล้วมันก็ต้องได้รับผลกระทบอย่างที่รู้มาเมื่อได้รับผลกระทบอย่างที่รู้มาแล้วเราจะจะรับผลกระทบนั้นได้ไหมก็ ก็คิดว่า หนักไหมหนัก เหนื่อยไหมเหนื่อยเบื่อไหมเบื่อ แต่ต้องทำ หนัก เหนื่อยเบื่อแต่ก็ทำต้องทำ แล้วก็ทำตามวิถีทางของ ของนักสู้ที่จะต้องสู้ด้วย ด้วยความถูกต้องชอบธรรมไม่ใช่สู้แบบใต้ดินบนดินอะไรนะไม่ใช่ ต้องสู้แบบถูกต้องชอบธรรมแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไป ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามมีอันตรายโดนข่มขู่เอาชีวิตหรือว่า ทำลายทำร้ายชื่อเสียงเกียรติภูมิซึ่งก่อร่างสร้างมาตลอดชีวิตอะไรก็ตามทีสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องสำหรับหลวงปู่แล้วมันเป็นเรื่อง เป็นเรื่องธุลีดินเป็นเรื่องผงธุลีที่มัน มันมันปลิวมาแล้วก็ปลิวไป มันไม่ได้คงที่แต่สิ่งที่เป็นคงที่คือพระธรรมวินัยพระธรรมวินัยที่จะต้องอยู่กับลูกหลานในอนาคตต่อไป ที่จริงแล้วก็มีเรื่องที่จะคุยอีกเยอะในหลักการว่าเราจะสู้กันอย่างไรในในในคำรบต่อไปหรือในโอกาสต่อไปแต่ว่าวันนี้ก็เพียงแค่จะพูดทำความเข้าใจว่าทำไมหลวงปู่ต้องทำมากขนาดนี้ เออมันเป็นวิถีมันเป็นวิถีแล้วก็หลวงปู่ไม่ได้ไม่ได้มองว่า เราสอนให้คนรู้จักวางว่าง รู้จักความสะอาดสว่างสงบแล้วทำไมเราไม่รู้จักวางว่างบ้าง ถ้าสอนอย่างนั้นหลวงปู่ก็ไม่มีสิทธิ์จะใช้ คำนำหน้าว่าเป็นครู เพราะว่า ถ้าถ้าพระมหากัจจายนะพระมหากัสสปะพระอานนท์มหาเถระท่านเป็นผู้วางและว่างแบบชนิดที่ไม่ใส่ใจกิจการคณะสงฆ์เนี่ยวันนี้คงไม่มีธรรมวินัยปรากฏอยู่ ไม่มีปฐมสังคายนาและไม่มีสังคายนาพระธรรมวินัยต่อๆมา เพราะท่านเหล่านั้นเป็นผู้เข้าถึงความวางและว่างทั้งหมดอยู่แล้ว แต่ท่านต้องทำก็เพราะด้วยใจที่อาทรที่เอื้ออารีที่ปรารถนาดีและต้องการรักษาหลักการของธรรมและวินัยให้ดำรงคงอยู่ไว้ ทั้งหมดนี่แหละเลยเป็นคำตอบว่าทำไมหลวงปู่ต้องทำเจริญธรรม